เยียวยาเกษตรกรนะคะ 5,000 บาท ธกส.เตรียมจ่ายเงินรอบ 3 กันแล้วค่ะ จ่ายเมื่อไหร่จ่ายวันไหนนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ tv4thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มีคำถามคำตอบด้วยนะคะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ที่รอจ่ายเงินรอบ 3 ถามว่าเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ก็คือในวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ตัวตั้งเหลือเพียงอีก 5 วันเท่านั้นนะคะ ที่ธกส.นะคะ เขาจะเตรียมจ่ายเงินเยียวยารอบ 3 ถามว่าทำไมต้องจ่ายเงินให้กับเกษตรกรอีกตรงนี้นะคะคำตอบก็คือการจ่ายเงินรอบ3เนี่ยให้กับกลุ่มอุทธรณ์นะคะ โดยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ จะมีรายละเอียดก็คือกลุ่มผู้ยื่นอุทธรณ์นะคะ ก็คือที่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ยจำนวน 70,000 กว่าราย ซึ่งกระทรวงเกษตรได้แจ้งข้อมูลให้ธกส.นะคะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาแล้วบางส่วน และส่วนที่ดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อนเนี่ยอยู่ระหว่างการแจ้งข้อมูลให้ธกส.นะคะ เพื่อดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อไป 2 นะคะ ก็คือกลุ่มผู้อุทธรณ์นะคะที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หรือไม่เข้าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาภายใต้โครงการตามมติคณะกรรมการกลั่นกรองนะคะ แล้วก็มติครม.ที่เกี่ยวข้องค่ะ จึงเห็นควรยุติการพิจารณาจำนวน 100,000 รายนะคะ ประกอบด้วยนะคะ ก็คือกลุ่มข้าราชการลูกจ้างประจำ กลุ่มข้าราชการบำนาญ กลุ่มมีสิทธิ์ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน ตรงนี้เขาไม่แจกให้นะคะ กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคม แล้วก็กลุ่มที่มีสถานะเป็นสมาชิกครอบครัวนะคะ ครัวเรือนของเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นเกษตรกรค่ะ มาดูกลุ่มที่ 3 นะคะ ก็คือกลุ่มผู้ยื่นอุทธรณ์ที่ต้องรอผลพิจารณาค่ะจำนวน 7,000 ราย โดยในจำนวนผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ตรงนี้นะคะจำนวน 2,000 กว่ารายเนี่ยรอผลการตรวจสอบการลงข้อมูลกลุ่มเป้าหมายของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งคาดว่านะคะจะดำเนินการแล้วเสร็จนะคะในวันที่ 10 กรกฎาคมค่ะ หากผู้ยื่นอุทธรณ์รายใดมีข้อมูลปรากฏในกลุ่มดังกล่าว ให้ดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อนและเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาต่อไปนะคะในกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ค่ะ การมีสถานะของผู้ประกันตนจากการตรวจสอบข้อมูลประกันสังคมณวันที่ 16 จำนวน 1,500 กว่ารายนะคะได้ขอให้สำนักงานประกันสังคมพิจารณาความตรวจสอบถูกต้องเหมาะสมว่าจะสามารถรับดำเนินการต่อไปอย่างไรนะคะเพื่อเสนอคณะกรรมการตรงนี้นะคะถ้าใครรอคอยเงิน 3,000 บาทตรงนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีการโอนเงินให้นะคะข้อมูลตรงนี้ค่ะคือโอนเงินให้ตั้งแต่วันที่15นะคะถึง29กรกฎาคมนะคะยังไงเข้าไปเช็คบัญชีกันได้เลยนะคะเขาจะโอน
วันละ 1 ล้านคนนะคะ เช็คกันเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ